กระแตอาร์สยามลมแทบจับหลังเห็นค่าติดตั้งแอร์บ้านใหม่เกือบ 2 ล้าน ล่าสุดทางด้านของกระแตอาร์สยามลมแทบจับหลังเห็นค่าติดตั้งแอร์เกือบ 2 ล้านที่บ้านหรูหลังใหม่โดยเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าโอ๊ยตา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 ยแค่ค่าติดตั้งแอร์จ่ายไป 2 ล้านยังไม่ต้องนับตกแต่งและอื่นๆสระว่ายน้ำ built-in blah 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 บริษัทแอร์ร้านไหนอยากทำให้บ้านแตรไหมคะขอราคางามๆหรืออยาก barter เสนอราคามาค่ะติดต่อที่คุณตรินเบอร์ 0982868186 ติดแอร์เสร็จแม่จะลุย built-in แล้วอยากเข้าบ้านใหม่แล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ